กรรชัยตกใจ อิลสลิค ระบุขอสิ่งนี้ในสัญญา อยู่ในวงการมาไม่เคยเจอแบบนี้ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าร้อนแรงระหว่าง Illslick แรปเปอร์ชื่อดัง และร้านดังย่านนทบุรี ที่ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นส่วนเจ้าของร้านและผู้ดูแลระบบเสียงของร้าน พร้อมทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ได้มาเปิดใจถึงประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมด ชี้แจงในมุมของร้าน พร้อมกางหลักฐานทั้งแชทภาพและคลิปจากกล้องวงจรปิดในรายการโหนกระแสซึ่งดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย โดยมีบางช่วงบางตอนที่พี่หนุ่มตกใจอย่างมาก เมื่อทราบถึงประเด็นที่ทาง Illslick บอกว่าไม่สามารถคืนเงินได้ เพราะทางร้านผิดสัญญา ถามว่ามีส่วนไหนที่บอกว่าไม่เป็นไปตามสัญญาไหม ซึ่งทางทนายตั้มก็ได้บอกว่าผมถามทางร้านก็ครบทุกอย่างแล้ว บางอันที่ไม่มีร้านก็ไปเช่ามาให้ แม้แต่ที่ให้สัมภาษณ์ ผมถามน้องๆเขาขอเลยว่าขอที่นอนโรงแรมกี่คน เขาก็จัดหาให้ ขอโค้กเป็นกระป๋อง ที่ร้านมีเป็นแบบขวด ก็ซื้อเป็นแพ็คๆให้เขา แม้แต่ถ่านใส่ไม้ระบุมาเลยว่าต้องยี่ห้อนี้ ถ่านขนาดนี้ เขาก็เตรียมให้ทุกอย่าง ส่วนทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ถึงกับอุทานแล้วบอกว่าถ่านแบตเตอรี่เนี่ยนะ คุณพระ เฮ้ยนี่จริงเหรอเนี่ย ขอโทษนะ จริงๆ พี่ไม่รู้ พี่ไปอยู่ที่ไหนมา พี่เองคลุกคลีในวงการทั้งละครโทรทัศน์ ศิลปินหลายคน รุ่นพี่รุ่นใหญ่ หลายคนที่รู้จักเขาก็ไม่ขนาดนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร มองมุมบวกอาจจะเป็นมาตรฐานของแต่ละวง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ